But if you close your eyes,
Survival Survival
ก็อาทิตย์หน้านี่แหละ
Survival
แมตช์ Survivor
อ้อยเขาเข้าเวรอาทิตย์ถึงถึงอังคารอ่ะไอ้ใหม่ที่จะไปส่งสามวันเนี้ย
เฮ้ย
Survival
ดูปั้นหายไปคนหนึ่งนะแม่ก็ลุยเดี่ยวเลย
Survival
นี่ไง
มีลูกไว้ทำพ่อเหรอ
อาทิตย์ต่างมันไปโรงเรียน
พีท
อาทิตย์ไหน
ก็แม่มันน่ะ
พรุ่งนี้ไง
ก็พรุ่งนี้จะทำก็ทำในวันอาทิตย์เนี่ยเมียก็อยู่ลูกก็อยู่
ต้องพักผ่อนนะ
ไม่ต้องพักหรอก
Survival สี่หมื่นโอ้พระเจ้า
ไม่ตามมารับเดี๋ยวก่อน
น้ำมือน้ำมือไม่มีเย้
ทำก็ต้องรับตังค์
โอ้
แล้วบ่นทำไม
my god
งานดีเงินเดินเงินเดินงานดี
โอ้หนึ่งแสนโอ้ my god
เงินไม่มางานไม่มี
ไม่
พรุ่งนี้ฝากกินเกี๊ยวไหม
เลิกกินแล้วดีน่า
น้ำอ่ะ
โอ้ no
เบื่อ
อ่าเขาต้องกินอ่อนๆไหม
โอ้ยข้าวต้มเลยแดกเข้าไป
แล้วกับข้าวอ่ะ
โอเค
แล้วพอทำตัวเองก็บ่น
ไม่ทำใครกินใครซื้อ
คนโอเค
โอ้โหกลับมาข้าวมีแดกวันนี้
เย้
หมดอารมณ์เลยไม่
เฮ้ยเมื่อ
บอก
หุง
ไหร่จะเริ่มเนี่ย
ลูกชาย
ใหญ่หรอกไม่น่าอยู่
ไม่หุงก็ไม่ เอาของยังไงตรงนี้ไม่เห็น
เดี๋ยวหุงข้าวต้มเดี๋ยวหุงข้าวไม่ต้องไม่ต้องเลยแม่จะตาย
กลับมากูหมุนไปทุกภาค
เจ็ดหก ห้า
ซื้อก็ได้มั้ง
สี่ สาม
แต่ทั้ง
ไม่รู้จะทำ
สอง
ซื้อกินที่นู่น
แล้วรออีกแป๊บนึงข้าวกลางวันก็จะมาแล้ว
อ๋อ
จ่ายตังค์ไปแล้ว
เขา เขาไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่ก็
กินรอเลยอู
ก็บอกเขาที่จริงแม่บอกเขาบอกข้าวกลางวันทานด้วยนะ
้ ไปแล้ว
แล้วก็กลับ
แล้วก็กลับ
เอาสัก
มันจะไปรู้เหรอรีบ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 
thank you
เฮ้ย
โหลูกรีบ
จะได้ไม่พูด
แม่รีบ
ลูกรีบหรือแม่รีบ
ไม่ใช่ไปถึงแล้วก็เห็นว่ารีบรีบทำนู่นทำนี่กัน
อู้
รีบอะไรคะเขาบอกว่ามันบอกว่ามันเดินเข้าไปปุ๊บแม่เตรียมเข็นกระเป๋าออกเลย
อ๋อก็
โอ้มันตามมายันนี่เลย
นั่นแหละ นั่นแหละเราอะไม่รีบ พักก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปคอยตรงเซเว่น
นี่ที่ได้หมัด
โอ้ยรีบเหรอโอ้ my god
เขาก็ต้องคอยจ่ายตังค์อะไรให้เสร็จก่อน
โอ้โหมันดูแลทุกอย่าง
ใคร
โอ้วันนั้นที่ไปพาชิตะไปโรงพยาบาลผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้ ย พี่ดูได้หมัดใหม่แล้ว
หนีไปเลยถอดสายน้ำเกลือเอง
พี่ดู พี่
ออกไป
พี่ดูได้หมัดใหม่
เออ
ดูนะ
คนหนีเยอะแยะไป
ดู
ก็ใช่ไงแล้วเขาจะปล่อยแม่ออกไปหรือ
ไปเร็วอ่ะ
บอกว่าถามเลยว่าคน
ตะตะเออ
คนที่อะไรวะ
เออ
ของเรา
คุยอะงานต้องทำ
ขายเนี่ย นี่ขาย
เยอะ
ฝากคุยงานทำด้วย
บอกโง่กลับ หนีแม่เลย โรงพยาบาล
แล้วสรุปสุดท้ายไปไม่รอดกลับมาตามทวงเหมือนเดิมเขาไม่รับเลยคราวนี้ เขาบอกแล้วหนีไปทำไม นั้นที่พาชิตะไปแล้วชิตะน้อยชายคางบวมๆอ่ะ
เออ
มันคงคิดว่ามันจะจะกลับไปคางบวมอีก กลับมาอีกรอบนึงเขาบอกคราวที่แล้วหนีออกจากตึกไปอ่ะ
โอ้ shit โอ้ shit
ถอดสายน้ำเกลือเองเสร็จเลยเปลี่ยนชุดกลับเลย
อืม
ไม่จ่ายตังค์ด้วย
คนไม่มีตังค์ก็มี
อ่ะแล้วมึงจะกลับมาโรงพยาบาลเดิมมาอีก
โอ้ shit โอ้ shit
มันคงหนีทุกโรงพยาบาลแล้วมั้ง
เจอแล้วหนึ่ง
มันคางปูด
โอ้ทำไมมันแหลกงี้
อะไร
เมื่อวานเนี่ยครอบครัวไอ้ ไอ้นั่นที่มันเป็น
ดูสิ
เขาก็ขึ้น ขึ้นเครื่องบินไปได้ไม่กี่นั่นลูกมันว่าเขาด่าเขาแบบ
ไปบอกลูกมันว่า
ลูก
ใคร
คนอื่นเขาว่าว่าลูกมัน
ลูกสาว
ใคร
ไม่เถียงกันหรือไงไล่กลับเลยไล่ลงเลย
ว่า
ใคร
ไอ้ค้ำไอ้แคมแหละ
ทรัมป์ทรัมป์
ลูกไปทำอ่ะ
ประธานาธิบดีอ่ะ
โดนคนอื่นว่า
ใครวะ
เอาเดนแมทจะเริ่มละ
ก็เหมือนคนไม่ชอบทักษิณอย่างเงี้ยพอลูกทักษิณมันขึ้นเครื่องบินก็มีคนด่าอย่างเงี้ย
พวกหานี่ก็แปลกเกลียดคนรวยแต่ก็อยากรวย
เขาก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยไม่เหรอ
มันเถียงกันหรือมันด่ากันนี่แหละเขาเลยเครื่องบินจอดให้ลงเลย
อ๋อ
มีเหมือนกัน
สู้ตายนะจ๊ะทุกคน
มันก็คงวางก้ามอะไรวะ
สู้ตายทุกคนสู้ตายขอให้ทุกคนสู้ตาย
ก็ก็เลย จับมาส่งตำให้ตำรวจ
สบายไปแต่เขาโดนจับ
โชคดีมีชัย โชคชัยมีเฮ
แล้วใครโดนลูกไอ้ทรัมป์โดนเหรอ
เชื่อเม เชื่อ
คนที่เขาว่ากันนะ
เออลูกไอ้คำโดนไม่ใช่เหรอ
แม่ดูข่าวไงยา
เอ๊ เรียบร้อยโดนไปสอง
แม่ ทีหลังแม่อย่าเล่าเลย ข่าวหาอะไรไม่ตรงเลย
อ้าว
อย่างไอ้นั่นอีก
เขาไม่ได้ดูข่าวไง
ไอ้หน้าไอ้ที่รถรถบัสชนไอ้รถบรรทุกชนหลายๆคันแม่งทะเลาะกับเมียมาขับรถชนชาวบ้าน
อู้
เอาเขาบอกมันทะเลาะกับเมียมา
ชนะเฉยเลย
มันนะบอกเอง
เออไม่เกิด
แม่
เมายา
แม่ฟังนะ
ทะเลาะกับเมียมาแล้วก็มาเบาเมายา
มันน่ะขับรถมาเจอด่านกลัวจะกลัวจะโดนจับแล้วไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับเลยหนี
เดี๋ยวรอดแล้วสามสิบสี่
โอ้ด่านนี้
ห้าล้านน่ะ
เล็กไป
ที่ทำ
เล็ก
ทีหลังนะไม่ต้องเล่าเลย
ซูเปอร์มาริโอ
ไม่ตรงเลย
ซูเปอร์มาริโอ
แย
แน่
มาริ่โอ
ไอ้ทรัมป์โดน
มาก
แม้ยังก็ยังกับ
ด่า
My God
ฉันเป็นคนแต่งเองนะโก
สุดๆอ่ะ
แล้วแกแล้วแกดูทำไมแกดูไม่ดูไม่รู้เรื่องเสีย
นะ
จริงแม่พี่ สันติดูสันติดูเรื่องสันติปั๊บอ้าว
คุณห้ากูลืมหน้าไปแล้วเนี่ย
ทำไม ทำไมทำไมสันติมันเอ๊ะเอ้า
มันไม่มีอีกเหรอ
เออ
มีแต่แต่มีตอนในเออครบหนึ่งเอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยวัน
สันติอ่ะ ครบโอ้โหนึกว่าครบหนึ่งร้อยปีพอดีอ่ะ
ไม่มีที่จ้า
หนึ่งร้อยปี
หาไม่เจอ
เนี่ยจริงๆวันนี้จะซื้ออยู่ละสองร้อยลดราคา
มันดูดไม่ตรงเหรอจ๊ะ
โอ้ my god โอ
เอามันก็ยังดีกว่าต้องมานั่งย้กไหม
ด่านอะไรวะเนี่
อย่างนี้ดีกว่านะ
ยโอ้ my god โอ้ my god โอ
เพราะว่าอันนั้นมันทำมาแค่
้ no
แม่เจี๊ยบดูดิมันพัดลมมันอยู่ตรงเนี้ยมันจะดูดยังไง
เย่ เย่
จริงๆไม่ต้องสอนเพราะว่าอ่านไม่รู้เรื่อง
นี่กินผลไม้ไหม
ใช่พอแล้ว
ช้อนเร็วเยอะช้อน
เปิดพอนเปิดพอนเปิดพอน โอ้ my god
นี่มาคุยกันหรือเปล่าเนี่ย
เอาไอ้โน่นมา
คุยไปแล้ว
ลูกศร
เฮ้ยแกมาก่อนเต้มาเล่น
คลาสสิกเปล่า ไป
สอนเล่นเป็นเหรอ
อ้าวเฮ้ย
สอนมีเหรอ
นี่ไฟนี้ต้อง
จริงอ่ะ
ทำไม
อุ้ยลูกสอนมีใครติด
ไม่เอา ทำไม
เออ
ยิงกันมาล่ะ
เพิ่งรู้เหรอปะก็
แข่งกับ แข่งกันนะใหญ่เปล่า
ครับ
อุ้ยไม่กลัวเลย
มาให้
เกมเสร็จป่ะ
อุ้ย เกมเศรษฐีเจี๊ยบเก่งเว้ย
อันนี้น่ากลัวยิ่งกว่า
เกมเศรษฐีนี่อาชิตะพี่อาชิตะนี่สุดๆอ่ะ
อะไรสุด
เศรษฐีคุย
ๆปลาแพ้ตลอดฮะ
ใหญ่นะเล่นแป๊บเดียวตายเลย ควรคุยไหมวะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปไหนกันเนี่ย
อย่าดูไม่ต้องไม่ต้องอย่าดูเลย
โอ้ยโอ้ย
ดูแล้วไม่รู้เรื่องเล่าก็โอ้โห เล่นอะไรหนู
ตีห้า ไง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โตโลโตแหล่ไปเลยหรือไง
ไม่ใช่แต่ว่า ดู
แค่ใกล้เคียงเนี่ย
อ่ะ
แค่ใกล้เคียง
คือแบบเรื่องมันแบบนี้เปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลยอ่ะ คือทำแบบให้ดูด้วยนี่นะก็ต้อง ต้องดูตามญาติด้วย
โอ้ โอ้โห my god ทำไมฉลาดนี้ตกลาวาตาย
ว่าดิทำไมเหม็น
โอ้ยฉันน่ะอาบแล้วนะจ๊ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
โอ้ my god โอ้ด่านนี้ ค่อนข้างที่จะสวย
อ้าวเปิดยังสอน
มากๆยอด
อ่ามันลุยกันเถอะ
เล่นอะไรเหรอ
ใครสิทธิ์ใครสิทธิ์
ใช้สิ
เปล่า
สอนรับยังอ๋อยัง
ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
มาเรียนเปิด เดี๋ยวสอนเล่น
ใครติดใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ
แม่เดี๋ยวผมเล่นก่อนนะ
ใครติดใช่ไหม อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ติด
ขายสิทธิ์นะครับ
เราเล่นเกมกันแบบแบบแบบเนี้ยเหรอ
นี่ผมมาแล้วขายสิทธิ์
เล่นเกมอะไร
แป๊บนึง
ไว
เล่นเกมขายสิทธิ์กัน
ก็มีนะมีเหรอ
เปล่าครับเดี๋ยวผมเปิด
ไม่ครับเล่นในโทรศัพท์กัน นี่แล้วพี่มาเล่นขายสิทธิ์กัน
ไปตามมาด้วย
อ่า รีบเหรอ
มา มาเล่นขายสิทธิ์
รีบ
มาพี่ตัง
โอ้ย
แต่เดี๋ยวข้างหน้าค่อยทำ
นะ
อะไร
เดี๋ยว
เออ
แล้วให้ลูกตัวเล็กไม่มีอะไร วันนั้นน่ะถามก็น่าร้อง เราไม่รู้เรียกทุกคนอ่ะ เสร็จแล้วก็นึกไม่ออกโมโหโอ้ย ตัวเล็กอ่ะ
ไอดี
Press start.